สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน <coughs> มื้อนี้มีแนวมานำเสนอ บ่มีหยังดอกพี่น้อง บักม่วง บักม่วงน้อย สิกินส้มมื้อนี้ บ่ชวนกินข้าวเด้อมื้อนี้เด้อ ชวนกินข้าวมาเด้อ แจ่วน้ำปลาแดก น้ำปลาแดก น้ำปลา ใส่น้ำตาลซื่อๆ นี่ล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่คำจันทร์สรรสร้างคลิปกินบักม่วงอีกแล้วครับท่าน คิดอยากกินพี่น้อง คิดอยากกินบักส้ม ซื้อไว้แต่หลายมื้อละ บ่ได้ไปหาดอก บักม่วงน้อยเพิ่นเอามาขายก็เลยซื้อไว้ ก็เลยว่าจะได้มากินนี่ล่ะ เกือบแม่นเบิด เลยมากินให้พี่น้องเบิ่งนำ ซอยเบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อ คันมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่ พากินบักม่วง ส้มบักม่วง ตักบอม ตักบอม ส้มๆ พี่น้อง อย่าเด้อหมู่เจ้าเด้อ อย่าอื่นน้ำลายหมู่ข่อยเด้อ แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้ว อยากกินส้มบักม่วง เลยจัดไปจักหน่อยพี่น้อง มา น้ำลายเหี่ยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เว้าสู่ฟังซะดอกว่า ผ่าครึ่ง โอ้ แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย สมอยากอยู่ มันอยากหยังมันแซ่บโลด โอ้ เป็นขี้มูกไหลแล้วบัด คำจันทร์สรรสร้าง คลิปกินบักม่วงที่ไร้สาระอีกแล้วครับท่าน มาพี่น้องมา ส้มๆ นำกันจักคำ ปากบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ส้มแฮงพี่น้องเอ้ย คิดพ้อแต่สมัยก่อนพี่น้องเอ้ย บักม่วงน้อยกับบักม่วงป่า พากันไปหามากินตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเป็นบ่าว ค้อนไปดึกเอาว่าซั่น อยู่สูงๆ พุ้น เพื่อจะได้กิน เอามาแล้วแซ่บหลาย กินกับน้ำปลาแดก ใส่กับน้ำปลาแดกกับผงชูรสเข้าไป แจ่วผงเข้าไป น้ำตาลจักหน่อย กินเข้าไป โอ้ คักขนาด เว้าสู่ฟังสนุกว่า
ไหน ไหน ไหน
<coughs> ส้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับท่าน โอ้ คือสิกินให้เบิ่งได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย คักโพดนะ ส้ม แซ่บแฮง ส้มแฮงพร้อม รอให้พี่น้องไหล น้ำลายไหลนำแต่เพียงส่ำนี้ล่ะ สำบายดีพี่น้อง สำบายดีเบิดไปเลย สวัสดีครับ